สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้พามาดูจิ้งหรีดออกไข่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับผม เป็นไข่ที่ผมลองไว้นะครับ ที่ลองไว้ชุดแรกนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะ ว่ากำลังออก ครับ นี่ครับถาดนี้เยอะหน่อย นี่แหละครับผมการอนุบาลครั้งแรกนะครับ อนุบาลจิ้งหรีดออกจากไข่ครั้งแรกก็ต้องทำแบบนี้นะ แล้วแต่นะครับว่าใครจะทำยังไงแต่ว่าของผมทำแบบนี้ ทำสะพานหาไม้มาพาดก็ได้หาผ้ามาพาดนะครับ เพื่อเขาจะได้เดินออกจาก นั้นได้ออกจากขันได้นะครับ โอ้ถือว่าเยอะเลยนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวผมพรมน้ำก่อนนะครับ ช่วงแรกๆเขาจะ กินน้ำนะครับ อาหารยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะนี่ครับ เราก็คอยพรมน้ำให้เขานะครับ น้ำให้เขา มันขึ้นไม่ได้หรือมันยังไงเนี่ย นี่ก็พรมไว้นะครับ เดี๋ยวผมดูพวกนี้ก่อนนะ มันอาจจะขึ้นไม่ได้หรือเปล่า เนี่ยพวกนี้ เยอะเลยทางนี้ นี่ก็เหมือนกันนะ เพียบเลย เดี๋ยวผมไปทำสะพานให้เขาใหม่ก่อนนะครับ สะพานเราใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเชือกก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น พวก กิ่งไม้พวกอะไรก็ได้ ให้เขาไต่ขึ้นไต่ลงได้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะสิ
เยอะเลยแหละเนี่ย ห้าขันนี่เต็มบ่อเลยเนี่ย
บนนี้ก็จะ
ล้นเนี่ย
มันจะล้น มันจะกัดกันตายนะ ถ้ามันเยอะเกิน
มันให้น้ำดีๆ แล้วมันตาย
มันกัดกัน ถ้ามันเยอะนะ เดี๋ยวต้องดูว่ามันถ้าเยอะเกินเดี๋ยวแยกได้ เราเอารังไข่ออกได้เลย
มันจะตั้งวง มันไม่ใช่เดียววงมันมาตั้ง มันจะได้เอาแยกเอาขันนี่ไปใส่กับสองขันนั่น
เดี๋ยวผมไปแยกวงก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยว
นี่ยังไงก็เอาวงมาตั้งแล้วก็เอายกไปสามขันไปตั้ง
เพราะว่าอันนั้นมันยังเหลือสองขัน
ไปเลยเนี่ย เดี๋ยววันอังคารก็ลมมันออกแล้ว มันซื้อมันใส่ไม่ได้
มีน้ำมันไหม
ทำไมนะสตาร์ทรถ มันมีน้ำมันหรือ
ก็น้ำมันจะเติมไหม
มีน้ำมันหรือเปล่า
หมดแล้ว
โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นจิ้งหรีดน้อยนะครับ สำหรับการอนุบาลครั้งแรกนะ
เอาไว้เนาะ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ